เรื่องราวของหนังสืออพยพตอนนี้ เกิดขึ้นกับโมเสส หลังจากที่โมเสสกลับขึ้นไป บนภูเขาซีนายเป็นครั้งที่สอง เพื่อขอให้พระเจ้าประทาน บัญญัติสิบประการให้อีกครั้ง เพราะเหตุว่าท่านโกรธชนชาติอิสราเอลที่ไปสร้างพระเทียมเท็จ แล้วนมัสการรูปเคารพ ที่ได้สร้างขึ้นมานั้นเป็นพระเจ้า ในขณะที่ท่าน กำลังเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อรอรับพระบัญญัติสิบประการ ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้ ให้ชนชาติอิสราเอล ปฏิบัติตาม เมื่อท่านเห็น การนมัสการ พระเทียมเท็จ ของประชากรที่ท่านนำออกมาจากอียิปต์ ท่านจึงเอาแผ่นหินที่พระเจ้าได้เขียนบัญญัติสิบประการไว้ ขว้างลงบนพื้นจน เสียหายหมดนะครับบัญญัติสิบประการในภาษาฮีบรูนะครับ มันเป็นคำสิบคำเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นประโยคสิบประโยคนะครับเป็นสิบคำ ภาษาฮีบรูคำหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ แปลได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับอันนี้คืออยากจะให้เราได้ทราบไว้ทำไมแผ่นหินเล็กๆสองแผ่น สามารถเขียนบัญญัติสิบประการได้เขียนบัญญัติได้ถึงสิบประการนะครับเพราะว่ามันมีสิบคำเท่านั้นเองครับ บทเรียนของเรื่องนี้ก็คือเมื่อเราบอกว่ามีความเชื่อ เราได้ทำอะไรที่แสดงออกว่าความเชื่อของเรานั้น เป็นความเชื่อแท้ การแสดงออกของโมเสสบอกเราว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ การนมัสการพระเจ้าด้วยใจจริง ผมจึงให้ชื่อหัวข้อเทศนาของผมในเช้าวันนี้ว่า จงนมัสการพระเจ้า ด้วยใจจริง เป็นเวลากว่าสี่ร้อยปีที่ชนชาติอิสราเอลต้องตกเป็นทาส อยู่ในอียิปต์ หลังจากที่โยเซฟได้เสียชีวิตแล้ว หลังจากนั้น เขาก็ถูกผู้นำของอียิปต์ กดขี่ให้ตกไปเป็นทาสเพราะว่า คนยิวเกิดกันเยอะเหลือเกินเกินกันมากมาย การทนทุกข์ที่ชนชาติอิสราเอลต้องเผชิญอย่างแสนสาหัส ทำให้เขาต้องร้องทูลต่อพระเจ้า ขอให้พระองค์ส่งความช่วยเหลือ ลงมา คือมาช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้หลุดพ้นจากการกดขี่ข่มเหง จากพวกอียิปต์เสียที แล้วพระเจ้าก็ฟังคำร้องทุกข์ของพวกเขา โดยส่งโมเสสมาช่วย การนำคนมากกว่าล้านคน ออกจากอียิปต์ไปสู่ดินแดนที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับราฮัม เป็นงานช้าง ภาษาสมัยนี้บอกว่าเป็นงานช้าง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับคนคนเดียวจะนำคนตั้งเป็นล้านๆคือสมัยก่อนยิ่ง พวก ยิวชอบนับเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงกับเด็กนี่ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ในสายตาของเขานะแต่ว่าถ้ารวมรวมกันแล้วก็อาจจะถึง สองสาม ล้านด้วยซ้ำไป ชาวยิวก็ มีลูกหลานมากมายดังคำอวยพรของพระเจ้าที่มีต่ออับราฮัม คือจะให้มีลูกหลาน เหมือนกับอะไรนะครับเหมือนกับดาวบนท้องฟ้าหรือเหมือนกับ ทราย ตอนเข้าไปมีสักเจ็ดสิบคน สี่ร้อยกว่าปีต่อมาจะออกจากอียิปต์มีมากกว่าหนึ่งล้าน เหลือเชื่อไหมครับ ทั้งๆที่ว่าคนเหล่านั้นต้องตกเป็นทาส ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทุกวัน เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่ก็ยังมีลูกได้มากมาย ถ้าไม่ใช่เพราะพระเจ้าทำตามพระสัญญาของพระองค์แล้ว ชนชาติอิสราเอลก็คงจะต้องย่อยยับอยู่ในแผ่นดินอียิปต์เป็นแน่ คงไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก มาตั้งเป็นชาติที่มีความสำคัญ ต่อประชาคมโลก ในปัจจุบันได้อย่างแน่นอน โมเสสจึงต้องการให้เขาเหล่านั้นมีจิตสำนึกที่จะนมัสการพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวพระองค์นี้ ไม่ใช่พระเจ้าเทียมเท็จที่เป็นรูปปั้น โดยฝีมือมนุษย์ด้วยกันเอง การนมัสการนั้นต้องเป็นการนมัสการด้วยความยำเกรงอย่างที่สุด และเป็นการนมัสการด้วยใจจริง พระโมเสสรู้ว่าถ้าไม่มี พระเจ้าพระยะโฮวาหรือ คำแปลที่ถูกต้องตามภาษา เดิมนั้นก็คือพระยาเวนั้น พวกอิสราเอลก็คง ต้องเป็นทาสตลอดไป เราคงจะมีคำถามว่าการนมัสการด้วยใจจริงต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือประการแรก เราต้องฟังพระเจ้าก่อน เราจะเห็นว่า โมเสสเมื่อมีโอกาสได้พบกับพระเจ้าในตอนนี้ มีโอกาสได้คุยกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นพระเจ้าเป็นตัวเป็นตน ก็บอกว่าพระเจ้า อยู่ในเมฆ มนุษย์เห็นไม่ได้ เห็นแล้วจะต้องตาย แม้กระนั้นก็ตามท่านทราบว่า พระยะโฮวาหรือพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ กำลังตรัส กับท่าน คำว่ายาเวนั้นเป็นคำที่มาจากรากศัพท์ ในภาษาฮีบรูที่แปลว่าเป็นอยู่ คือศัพท์เดิมแปลว่าเป็นอยู่พระองค์ถึงได้ตอบโมเสสเมื่อท่านถามชื่อของพระองค์ ที่พุ่มไม้ที่มีแต่ไฟ แต่พุ่มไม้ไม่ไหม้นะครับบอกว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นยาวะ ยาเว แปลว่า เราเป็นอยู่ ดังนั้นตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดของหนังสืออพยพบทที่สามสิบสี่นี้เราจะเห็นว่าโมเสสตั้งอกตั้งใจ ฟังพระเจ้าเมื่อท่านเข้าเฝ้าพระเจ้า และสามารถที่จะปฏิบัติตามได้อย่างไม่ผิดพลาดเลยพระเจ้าสั่งอะไรให้มาก็ทำ ถ้าโมเสสไม่ได้ตั้งใจฟัง ก็คงจะทำอะไรไม่ค่อยถูก ประการที่สอง เราต้องแสดงให้พระเจ้าและทุกคนรอบตัวเราเห็นว่าความสนใจของเราอยู่ที่ พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว เราจะถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์เท่านั้น โมเสสและอีกหลายๆท่าน ในพระคัมภีร์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราในเรื่องนี้ ความจริงแล้วผม ตั้งใจจะเทศนา จากอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อห้าซึ่งเป็น บทพระคัมภีร์ ที่มาจากการเตรียมไว้สำหรับเทศนาประจำอาทิตย์นี้นะครับแบบที่ ท่านศาสนาจารย์เจษฎาได้แจกเอาไว้แต่พอดีผมได้ไปอ่าน พระวจนะของพระเจ้า ตอนนี้ในพระธรรมอพยพ และผมก็ได้สะกิดใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง จึงได้เปลี่ยนมาใช้ อพยพบทที่สามสิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเทศนาแทน และเมื่อใคร่ครวญดูแล้วนะครับ ทำให้หวนกลับมาคิดถึงการนมัสการพระเจ้าในปัจจุบัน ว่าหลายๆครั้งมีปัญหา ที่ปัญหาที่มีผู้มานมัสการบางท่านแอบคุยกัน หัวร่อต่อกระซิกกัน ไม่ได้เป็นการให้เกียรติกับพระเจ้า แม้แต่ศาสนาจารย์ก็ทำนะครับผมก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาในการนมัสการก็คงไม่ต่างกับเรากำลัง นมัสการพระเทียมเท็จ หรือรูปเคารพ เพราะเราไม่ได้มองเห็นความสำคัญของการนมัสการพระเจ้าเลย ไม่มีใครสักคนในพระวิหารแห่งนี้มีสิทธิพิเศษ เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วจะทำอะไรก็ได้ ท่านจะเป็นศาสนาจารย์ท่านจะเป็นผู้ปกครองท่านจะเป็นมัคคนายกหรือท่านจะเป็นสมาชิก เหมือนกันหมดเท่าเทียมกันหมด เพราะว่าถ้าท่านทำก็ไม่ได้หมายความว่าท่านกำลังนมัสการพระเจ้าด้วยใจจริง การงีบหลับพอให้อภัยได้ท่านอาจจะเหนื่อย ท่านอาจจะไม่สบาย แต่ท่านก็ยังมีจิตใจที่อยากจะมานมัสการพระเจ้า แต่ในขณะที่ตื่นอยู่นั้นหากพูดคุยกัน การกระทำของท่านกำลังเป็นการลบหลู่พระเกียรติสิริของพระเจ้าอย่าง น่าเป็นห่วง ไม่ต่างจากที่พวกอิสราเอลได้นมัสการรูปเคารพ ที่เขาได้สร้างขึ้นมา ในพระคัมภีร์ ก่อนหน้าอพยพบทที่สามสิบสี่นี้เลยนะครับ การแสดงความยำเกรงพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ โมเสส แสดงความยำเกรงพระเจ้า ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนในการพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าของท่านตอนนี้ จากคำพูดและท่าทีของท่านเอง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเข้าเฝ้าในหลวง เราจะกระทำอย่างนั้น ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านหรือเปล่า คือเราจะคุยกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่า แต่นี่คือพระเจ้า ผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ถ้าเราคุยกัน เราต้องกลับมาคิดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ประการที่สามเราต้องบอกกับพระเจ้าด้วยปากและด้วยใจของเราว่า เราต้องการถ่อมใจลงวิงวอน ขอพระองค์ให้ทรงยกโทษในความผิดบาปของเรา โมเสสถึงได้ทูลพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้า ถ้าแม้ข้าพระองค์ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ แม้ว่าชนชาตินั้นหัวแข็ง ก็ขอพระองค์โปรดเสด็จไปท่ามกลางพวกข้าพระองค์ และขอทรงโปรดยกโทษ บาปของพวกข้าพระองค์และโปรดรับ พวกข้าพระองค์เป็นมรดกของพระองค์ด้วย โมเสสนี่เป็นผู้นำที่ดีมาก ถึงได้ยอมรับว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์ เพราะว่าเมื่อเวลาที่พระเจ้ากำลังบอกว่าจะลงโทษเพื่อจะ ฆ่าอิสราเอลทั้งหมดที่ทำผิดน้ำพระทัยของพระองค์นั้นโมเสสบอกว่าไงครับโมเสสบอกว่าฆ่าข้าพระองค์แทน ข้าพระองค์ยอมแต่ขอให้ไว้ชีวิตพวกเขา เพราะว่าพระองค์มีน้ำพระทัยที่จะนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ ถ้าพระองค์ต้องการจะทำลายก็ข้าพระองค์แทนข้าพระองค์ยอม อันนี้คือ แสดงถึงจิตใจของความเป็นผู้นำที่สูงที่สุด ท่านถึงได้รับการยกย่องอย่างมากมาย และคำทูลของโมเสสตอนนี้ ได้แสดงถึงความถ่อมใจของท่าน และการยอมรับในความผิดบาปทั้งหลายของประชากร ที่พระเจ้าได้มอบหมายให้ท่าน นำออกมาจากอียิปต์ และพวกเหล่านี้ก็ได้ทำความผิดต่อพระองค์ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ว่าโมเสสก็ยังขอ ให้พระเจ้าเสด็จไปท่ามกลางพวกเขา และขอให้รับ พวกเขาเป็นมรดกของพระองค์ เป็นการแสดงถึงความต้องการที่จะมีพระเจ้าเป็นผู้นำ เป็นการแสดง ให้เราและชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้นถ้าเขารู้นะครับก็คือกษัตริย์ของเขาคือพระเจ้านั่นเอง ซึ่งตอนหลัง อิสราเอลไม่ต้องการพระเจ้าที่มองไม่เห็นตัวตนต้องการ มี ไม่ต้องการกษัตริย์ที่มองไม่เห็นตัวตนแต่ต้องการกษัตริย์ที่ เป็นมนุษย์ ก็มีเรื่องมากมายซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์เดิมซึ่งถ้าท่านจะมีโอกาสได้ไปอ่านก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม การที่ขอให้พระเจ้าเสด็จไปท่ามกลางพวกเขาและขอให้ พระองค์รับพวกเขาเป็นมรดกของพระองค์เป็นการแสดงถึงความต้องการที่จะมี พระเจ้าเป็นทั้งผู้นำ และเป็นทั้งบิดาด้วยในเวลาเดียวกัน เป็นการแสดง ความเคารพนับถือ และความศรัทธาอย่างหมดหัวใจจริงๆ การนมัสการพระเจ้าด้วยใจจริงจากแบบอย่างของการเข้าเฝ้าพระเจ้าตามลำพังของโมเสสในหนังสืออพยพตอนนี้ ช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจ และปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในการนมัสการพระองค์ได้อย่างแน่นอน โมเสสแสดงให้เราเห็นว่า ท่านเข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระองค์ด้วยความรู้สึกที่ว่า พระเจ้า คือพระเจ้าจริงๆ เรามานมัสการพระเจ้า อย่างนี้ ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าเรามานมัสการพระเจ้า เพราะพระเจ้า เป็นพระเจ้า เราต้องไม่ลืมว่าไม่ว่าจะเป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้าตามลำพัง หรือเข้าเฝ้าพระองค์พร้อมกันเป็นหมู่ใหญ่อย่างนี้ คำพูด การกระทำและท่าทีที่เราแสดงออกต้องเหมือนกัน หาไม่แล้วความยำเกรงของพระเจ้า ไม่ได้อยู่ในจิตใจและจิตสำนึกของเราเลย ถ้าเราทำได้อย่างจริงจังแล้วพระเจ้าจะตอบเราอย่างแน่นอน สองอาทิตย์ก่อนผมได้เทศนาเกี่ยวกับการ ถวายทศาง ซึ่งก็เป็นการแสดงถึงการนมัสการ นมัสการพระเจ้าในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าได้ท้าชวนให้ทำ ซึ่ง ผู้เผยพระวจนะมาลาคี ได้ท้าชวนว่า พระเจ้าจะทรงเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์และเทพรอย่างล้นไหลมาให้ แต่จากเรื่องราวในหนังสืออพยพตอนนี้พระเจ้าได้รื้อฟื้นพันธสัญญากับโมเสสและประชากรของพระองค์ใหม่ เพื่อให้ทุกคนรู้และเข้าใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ มีอำนาจสูงสุดในการจัดการกับทุกอย่าง และพันธสัญญาของพระองค์ จะต้องได้รับการตอบสนองอย่างสัตย์ซื่อในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน สรุปก็คือ การนมัสการพระเจ้าด้วยใจจริง คือการนมัสการด้วยความรู้สึก และเข้าใจที่ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เรานมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้า เมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่าให้ความคิดอื่นใด ชักนำ เราออกไปจากการนมัสการ ทำให้บรรยากาศของการนมัสการนั้นเสียเลยนะครับ เพราะนอกจากคนที่ต้องการจะมานมัสการพระเจ้าจริงๆรู้สึกอึดอัดแล้ว ถ้าเราไปพูดคุยกันอยู่ข้างๆเขา ผมว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยแน่นอนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรเราทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรง ให้ เรื่องราว ในพระคัมภีร์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงดลใจให้ คนมากมายได้เขียนไว้เพื่อที่จะเตือนจิตสำนึกของข้าพระองค์ทั้งหลาย ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และทรงพระชนอยู่เป็นนิจ เตือนใจข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายควรจะทำอย่างไร ในฐานะที่เป็นประชากรของพระองค์ ขอพระองค์โปรดยกโทษ ให้ความผิดบาปที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้กระทำต่อพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายละเลย ที่จะตั้งใจนมัสการพระองค์ด้วยใจจริง ขอเปลี่ยนจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเสียใหม่ และโปรดประทานจิตใจที่มั่นคงความคิดที่แน่วแน่ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ในพระวิหารแห่งนี้ ให้พร้อมอยู่เสมอ ที่จะทำแต่ในสิ่งที่เป็นที่ถวายพระเกียรติสิริแก่พระองค์เจ้า พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึง มิตรสหายของข้าพระองค์ทั้งหลายมากมาย ที่เจ็บป่วย หลายท่านนอนอยู่โรงพยาบาล หลายท่าน นอนอยู่ที่บ้านด้วยอาการที่ย่ำแย่ บางท่าน ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ บางท่าน มีลูกหลานที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดและอบอุ่น พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดแสดงความรัก ความห่วงใยของพระองค์ ผ่านทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีส่วนในการที่จะเป็น เครื่องมือ แห่งสันติของพระองค์ เป็นเครื่องมือที่จะ ออกไปช่วยเหลือคนเหล่านั้น ให้เขาเหล่านั้นได้ รู้จักและมั่นใจในพระคุณและความรักของพระองค์ ขอให้พันธกิจทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำร่วมกัน ในคริสตจักรแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมเยียน หรือไม่ว่าจะเป็นพันธกิจของฝ่ายต่างๆที่ได้ตั้งเอาไว้ ได้เกิดผล อย่างดีในสายพระเนตรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระองค์ จึงขอให้พระองค์ทรงโปรดอุ้มชู ประคับประคองในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีจิตสำนึกที่ดีอยู่เสมอ ว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ควรจะทำอย่างไรบ้างในฐานะ ที่ เรียกตัวเองว่า เป็นผู้เชื่อในพระองค์ โปรดสถิตอยู่กับประเทศชาติบ้านเมือง ของข้าพระองค์ทั้งหลายคือประเทศไทย ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่และทรงนำผู้นำทุกคน ที่จะช่วยกันสร้างสรรค์แก้ไขเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เคยผิดพลาดมาก่อน ให้เป็นสภาพใหม่ที่ดีขึ้น พระบิดาเจ้าข้าไม่มีความสุขใด ที่จะเทียบเท่ากับสันติสุขที่พระองค์ทรงประทานให้เช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงวิงวอนขอพระองค์ทรงโปรดประทานสันติสุขนั้นให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและเพื่อนร่วมชาติของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ให้เขาเหล่านั้นมีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์ยอมรับเอาพระองค์เป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้เป็นประชากรของพระองค์พร้อมหน้าพร้อมตากันโปรดสถิตอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงประทานพระสุขภาพและพระพลานามัยที่แข็งแรงให้กับท่านเหล่านั้นเพื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะได้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับประชากรหรือประชาชนชาวไทยทุกๆคนเพื่อเขาจะได้มีความหวังอยู่เสมอในผู้นำของเขาขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่นี้ต่อไปนั้นเต็มไปด้วยพระพรที่มาจากพระองค์เจ้าสู่ชีวิตของทุกๆคนอธิษฐานขอบพระคุณและทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน